สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่10นะครับข้อ1ถึงข้อที่7ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าสิ่งที่ต้องรู้จักเมื่อทรงเรียกเรานะครับในพระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่10ข้อที่1ข้อที่7ได้กล่าวไว้ว่าพระองค์ทรงเรียกสาวก12คนของพระองค์มาแล้วก็ประทานอำนาจให้เขาขับผีร้ายออกได้และให้รักษาโรคและความเจ็บไข้ทุกอย่างให้หายได้อัครทูต12คนนั้นมีชื่อดังนี้คนแรกชื่อซีโมนที่เรียกว่าเปโตรกับอันดรูน้องของเขายากอบบุตรเสเบดีกับยอนน้องของเขาฟิลิปและบาโทโลมิวโทมัสและมัทธิวคนเก็บภาษียากอบบุตรอัลฟาอัสและเลเบอัสผู้มีชื่ออีกชื่อว่าทัดเดอัสซีโมนพรรคชาตินิยมและยูดาสอิสคาริโอตที่ได้อายัดพระองค์ไว้นั้น12คนนี้พระเยซูทรงใช้ออกไปสั่งพวกเขาว่าอย่าไปทางที่ไปสู่คนต่างชาติแต่เข้าไปในเมืองชาวสมาเรียแต่ว่าจงไปหาแกะหลงของวงวานอิสราเอลนั้นดีกว่าจงไปพลางประกาศว่าแผ่นดินสวรรค์ใกล้มาแล้วแต่พระคัมภีร์ตรงนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้จักเมื่อพระองค์ทรงเรียกเราอย่างน้อย4เรื่องด้วยกันครับสิ่งที่1ก็คือต้องรู้จักคุณค่าของการทรงเรียกพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้พูดถึงว่าพระเยซูคริสต์ทรงเรียกสาวกคำว่าเรียกใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากการที่คนคนหนึ่งเห็นคุณค่านะครับจึงเรียกเขาออกมาเลือกเขาออกมาพระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้เรียกมาแบบเหมือนกับ อะไรสักอย่างหนึ่งก็เรียกให้ออกมาแต่ว่าการเรียกของพระองค์นั้นเป็นการเรียกที่เห็นคุณค่าเป็นการเรียกที่รู้ว่าคนคนหนึ่งมีคุณค่าพระองค์ไม่ได้เรียกเพราะว่าเรายิ่งใหญ่ยังไงครับแต่พระองค์ทรงเห็นคุณค่าในตัวของเรา นะครับในพระคัมภีร์ในตอนนี้พูดกับเราในข้อ2ข้อ3บอกว่าที่พระองค์ทรงเรียกนั้นบางทีสาวกของพระองค์แต่ละคนนั้นถ้าเราอ่านรายชื่อแต่ละคนนะครับแม้จะไม่ได้ถูกบันทึกไว้ที่นี่บางคนใจร้อนบางคนเนี่ยนะครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าเป็นลูกฟ้าร้องนะครับบางคนใช้เหตุผลมากเกินไปนะครับบางคนก็ขี้สงสัยบางคนก็เห็นแก่เงินนะครับแต่ถ้าเป็นหลายคนที่อยู่ปัจจุบันนี้ก็รวบรวมทั้งสาวกทุกอย่างนะทุกคนไว้ที่ตัวเองก็มีเหมือนกันนะครับยังไงก็ตามพระองค์ก็ทรงเรียกพวกเขาเพราะเห็นคุณค่าของพวกเขา คนหนึ่งเป็นคนเก็บภาษีพระองค์ก็ยังเห็นคุณค่าแม้คนอื่นจะเรียกว่าเป็นคนบาปก็ตามนะครับพระองค์ทรงเรียกนะฮะพระองค์ทรงรู้จักและเห็นคุณค่าของเขาอันที่สองครับเราเองต้องรู้จักอะไรนอกจากจะรู้จักคุณค่าการทรงเรียกแล้วอันที่สองรู้จักของประทานพระองค์ทรงเรียกและพระองค์พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ประทานสิทธิอำนาจให้ใช่ไหมครับให้ออกไปขับผีร้ายและก็ให้รักษาโรคความเจ็บไข้ทุกอย่างให้หายพระองค์ได้ทรงให้ของประทานให้ฤทธิ์อำนาจเราเองต้องรู้จักของประทานที่พระเจ้าได้ให้กับเราต้องรู้จักคำว่าฤทธิ์อำนาจที่พระเจ้าให้ คำว่าของประทานกับฤทธิ์อำนาจแตกต่างกันตรงที่ว่าเราเองมีสิทธิอำนาจกับพระเจ้าในการขับผีทุกคนนะครับเรามีสิทธิอำนาจแต่ของประทานในการรักษาโรคนั้นก็เป็นของประทานที่พระเจ้าจะมอบให้กับเราในแต่ละคนนะครับคำว่าสิทธิอำนาจกับคำว่าของประทานก็แตกต่างกันนะครับแต่ยังไงก็ตามพระคัมภีร์ใน1โครินธ์บทที่12ข้อ11บอกว่าพระวิญญาณก็ประทานแก่แต่ละคนตามชอบพระทัยพระองค์อันที่1ครับสิ่งที่เราจะต้องรู้เมื่อพระองค์ทรงเรียกเรา 1. รู้จักคุณค่าของการทรงเรียก 2. ต้องรู้จักของประทานอันที่3ครับต้องรู้จักขอบเขตของงานพระคัมภีร์ตรงนี้พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าอย่าไปหาคนต่างชาติอย่าเข้าไปสมาเรียให้ไปหาแกะวงวานอิสราเอลไม่ได้หมายความว่าพระองค์ไม่อยากจะให้สาวกไปหาคนสมาเรียนะครับเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าก็เองก็ไปแต่พระองค์กำลังต้องการให้รู้ว่างานเริ่มต้นเอาละตอนนี้มีขอบเขตงานอยู่แค่นี้หลังจากนั้นเราก็รู้ว่าหลังจากที่สาวกนะพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์ให้พวกเขากระจายออกไปยูเดียสมาเรียที่สุดปลายแผ่นดินโลกแต่ในตอนนี้เนี่ยนะครับพระองค์ให้เริ่มต้นจากแกะหลงวงวานอิสราเอลดังนั้นเองพระเยซูคริสต์ต้องการให้เรารู้จักขอบเขตงานเริ่มต้นจากการลำดับความสำคัญ หลายคนรับใช้พระเจ้าเราลำดับผิดหมดเลยครับเอาอะไรก็ไม่รู้มาทำก่อนและสุดท้ายเราก็พลาดจากสิ่งที่จะต้องทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระเจ้าให้ทำก็คือเริ่มจากวงวานอิสราเอลก่อนเริ่มต้นจากคนภายในและขึ้นไปภายนอกมากยิ่งขึ้นดังนั้นเองขอหนุนใจเราทั้งหลายนะครับ3สิ่งที่เราต้องรู้จักเมื่อพระองค์ทรงเรียกเรา1ครับรู้จักคุณค่าการทรงเรียก2รู้จักของประทานสิทธิอำนาจของเราอันที่3รู้จักขอบเขตของงานรู้ว่าพระองค์ต้องการให้เราทำอะไรและในวันพรุ่งนี้จะพูดถึงประการที่4ครับก็คือรู้จักวิถีในการทำการนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ